ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ไลน์เพิ่มขั้นตอนการโอนย้ายบัญชีกรณีเปลี่ยน เครื่องใหม่ พร้อมเบอร์ใหม่ โดยผู้ใช้จะต้องใช้ เครื่องเก่า ในการช่วยโอนย้ายบัญชีให้เสร็จสมบูรณ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยของบัญชี โดยจะเริ่มใช้ประมาณวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้อย่าลืม ผู้ใช้จะต้องสำรองข้อมูลก่อนโอนย้ายและเก็บเครื่องเก่าไว้ก่อน หนึ่ง เปิดแอป LINE บนเครื่องใหม่ สอง เลือกล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์ ในขั้นตอนนี้หากเลือกล็อกอินด้วย Facebook หรือ Apple ให้ทำการล็อกอินบนช่องทางดังกล่าว ให้สำเร็จแล้ว ดำเนินการต่อในขั้นตอนที่ เก้า สาม ใส่หมายเลขโทรศัพท์ใหม่ สี่ ใส่รหัสยืนยัน ห้า เลือกโอนย้ายบัญชีที่มีอยู่แล้ว หก เลือกวิธีเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์เก่า หรือใช้อีเมลที่ลงทะเบียนไว้ กรณีเลือกเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์เดิม เจ็ด ใส่หมายเลขโทรศัพท์ แปด ใส่รหัสผ่านของบัญชีที่ต้องการโอนย้าย กรณีเลือกเข้าสู่ระบบด้วยอีเมล เจ็ด ใส่อีเมล แปด ใส่รหัสผ่านของบัญชีที่ต้องการโอนย้าย เก้า เลือกดำเนินการต่อหรือรับรหัสโอนย้ายบัญชี เลือกวิธีไหนก็ได้ ขั้นตอนบนโทรศัพท์เครื่องเก่า กรณีเลือกดำเนินการต่อ สิบ ไปที่ตั้งค่า โอนย้ายบัญชี สิบเอ็ด เปิดอนุญาตให้โอนย้ายบัญชี โดยจะต้องโอนย้ายบัญชีภายในเวลาที่กำหนด
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องราวดีๆที่วันนี้ได้นำมาฝากกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากติดตามช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีด้วยนะคะ อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดที่จะรับเรื่องราวดีๆที่ช่องนี้จะนำเสนอถึงหูทุกๆท่านเลยนะคะ ไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ถ้ามีเวลาจะมานั่งทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ